สวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่น้องผู้รักการเกษตรวันนี้ครับผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลของการใช้คู่หูมาสจันทร์เวอร์แพนเวอร์แพนขจุซานที่นี่ครับบ้านสตอใหญ่ตําบลตกพรมอำเภอคลุงจังหวัดจันทบุรีมาพร้อมกับท่านหญิงเกษตรรองทิตาลีหอมจันทร์สวัสดีครับท่านหญิงเกษตรครับสวัสดีค่ะโอ้โหและเกษตรกรทั้งสองท่านนะครับนี่ครับนี่กท่ปรึกษาเกษตร และนั่นคือเกษตรกรผู้มาวันนี้ท่านนี้ครับเป็นใครนั้นช่วยแนะนําให้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ<ต>ได้รู้จักด้วยครับผมผม,มีนามชื่อเล่นว่าตุ้งชื่อจริงชื่อลุงนินรันสิงห์ขอนที่นี่ตำบลตกพรมอำเภอขุงจันทบุรีบ้านตะตอใหญ่ครับถามว่ามาวันเนี้รู้ว่าพี่ตุ้งเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่รักการเกษตรโดยเฉพาะทุเรียนและที่สําคัญท่านใช้มาถึงเป็นระยะเวลา5ปีแล้วใช้มาต่อเนื่องด้วย วันนี้เป็นอย่างไรผมจะถามคำถามแรกกับท่านครับครับพี่ตุ้งครับที่นี่พี่ตุ้งมีการปลูกทุเรียนเนี่ยกี่ไร่ครับประมาณสิบกว่าไร่ครับสิบสีไร่นะสิบี่ไร่ครับกี่กี่กี่ต้นครับเนี่ยประมาณสามรอยกว่าต้นสามรอกว่าต้นมีสายพันธุ์อะไรบ้างครับมีหลักๆเลยก็คือหมอนทองรองลงมาก็จะเป็นกันยาวกันยาวแล้วก็พวงมณีนกหยิบ นกหยิบนี่ก็ลูกมันต่างไงครับกับทุเรียนอย่างอื่นมันจะคล้ายๆหมอนทรงคล้ายๆหมอนแต่หนามจะละเอียดกว่าแล้วอายุการเก็บเกี่ยวมันจะมันจะไวกว่าหมอนทุเรียนนี่อายุเท่าไหร่ครับที่ปลูกเนี่ยตั้งแต่สามสิบกว่าปีลงมา mm hmm. จนถึงอายุสองปีหน mm hmm. ึ่งปีตอนก่อนจะรู้จักน,นะครับก่อนจะรู้จักคู่หูเนี่ยตอนนั้นเป็นไงบ้าง mm hmm. การเพราะมันสามสิบปีก็มีอ mm ่ะ hmm. มันหลากหลายมากเลยใช่มันหลากหลายหลากหลายรุ่นแต่ก่อน,นต้นทุนมันก็มันก็เยอะอะ่ะ ทั้งยาลายากระแมงอแต่พอมาหลังๆนี่แต่มารู้จักคู่หูก็ลดต้นดุนเรื่องยาลาไปได้อปีนี้ปีนี้ไม่ได้ฉีดยาลาเลยเออใครให้รู้จักใครป้าน้องครับป้าน้องคนนี้ตอนที่มาเห็นสวนเขาเมาื่อหปีที่แล้วนะ มันเป็นอย่างไรถึงชโอ้โซมมากเลยใช่จริงนะครับพี่ตุ้มโมครับมันก็โสมกว่านี้เยอะโสมจริงๆเหมือนจะตายแล้วใบเหลืองๆมากเลยมันเป็นลาเหลืองลาดําเยอะแล้วก็ต้นเป็นยอดไม่ฝาดเยอะแล้วก็ไม่นามอย่างนี้ไต้ยาลาใช้ยาลาทุกปีเลยครับตอนนี้พยายามค่อยๆปรับตัวปรับตัวลดต้นทุนแล้วตอนนั้นอะเมื่อก่อนห้าปีนั้นอะเราได้ผลผลิตสามร้อยต้น สิบไล่เนี่ยมันเท่าไหร่ครับแต่ก่อนได้ไม่ถึงล้านเราประมาณแปดแสนกว่าบาทตอนนี้มันก็ทยอยมีขึ้นเลยเลยนะตอนนี้ก็ปีตกประมาณสามล้านกว่าเมื่อสองปีที่แล้วพึงไดล้านกว่าสองปีที่แล้วได้ล้านกว่าป,ปีที่แล้วไดสามล้านกว่าก็หมายความว่าปี 6, 2, หกสองได้ล้านกว่าปีหกสามที่ผ่านมานี่สามล้านขึ้นมาเป็นอีกเท่าตัวเลยนะโอ้โหแล้วตอนแรกเชื่อเขาไหมอ่ะตอนแรกมันก็เชื่อพอพอไดลองใช้ต่อเนื่องต่อเนื่องเอมันก็ดีอ่ะ S <S ดีตอบโจทย์ลดต้นทุนได้มันฟื้นฟูสภาพได้เร็วขึ้นฉีดใบแล้วฉีดต้นฉีดลงดินด้วยให้มันกินมันจะช่วยช่วยในเรื่องการแตกใบอ่อนได้เร็วขึ้นแล้วก็ฉีดเร่งใบอ่อนก็ทาให้ใบแก่เร็วขึ้นจากวันฉีดวันแรกอ่ะเราเลยเห็นผลกี่วันอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งถึงสิบวันแต่ก็ต้องใส่เข้มข้นหน่อยครับตอนผสมยังไงพอคำว่าเข้มข้นเข้มข้นก็จากหนึ่งเท่าจากหนึ่งสวนก็เป็นสองสวนอะไรย่างเงี้ยจากสองหนึง่ง ก็เป็นสองสองเป็นสองสองน้ำน้ำพันลิตรอ่าน้ำพันลิตรปกติจะใช้ชุดหนึ่งแต่นี่ใช้สองชุดเลยฉีดฉีดใบฉีดต้นแล้วก็ฉีดลงดินลงดินให้ให้หลักกินตอนนั้นตอนนั้นเห็นบอกว่าโสมนแล้วโรคโรคล่ะครับมันโรคอะไรบ้างหลักๆเลยมันก็เป็นโรคราสีชมพูแต่ตัวนี้มันก็ตอบโจทย์ได้อะแล้วตอนนั้นเราใช้สารเคมีในการฆ่าเชื้อราสีชมพูนี่ยังไงแต่ก่อนฉีดบ่อยมากยังเมื่อเมื่อปีที่แล้วนี่เยอะไอ้ถัง เป็นติ๊บๆถังเลยต่อปีพอมาปีนี้ไมีใช่เลยไม่ใช้นี่เพราะก็มั่นใจแล้วอยากจะลองดูว่ารดต้นตุนได้จริงหรือเปล่าตอนอที่สองปีแรกน่ะมันก็หมายควเป็นการฟื้นตัวถูกไหมครับ,รบเรายังติดแบบเดิมไหมเช่นใช้พวกปุ๋ยแบบเดิม ก็ยังมีคลีบงเดิมต้นก็มีบ้างตอนที่ได้แปรแสน่ะที่ไม่ถึงล้านน่ะต้นทุนเท่าไหร่แสนขึ้นอ่ะหลังจากใช้คู่หูเนี่ยประมาณก็อยู่ประมาณแสนกว่าบาทกันเพราะว่าเพราะปริมาณเพิ่มขึ้นใช่ไหมอ๋อผลผลิตได้มากขึ้นใช่ไมได้มากขึ้นตอนมาสามล้านแหละครับก็ประมาณแสนกว่าบาทถึงสองแสนก็เหมือนกันกําไรส่วนราคาก็ดีแบบนี้มาตลอดแล้วเนาะดีมาช่วงสามปีที่ผ่านมาราคาก็ดีแบบนี้เนาะดีขึ้นดีขึ้นครับเขามาซื้อเรากิโลเท่าไหร่อ่ะ หมอนทองเขาซื้อเรากิโลเท่าไหร่ตอนนั้นอย,อย่างอย่างอย่างนาผงก็อยู่ประมาณร้อยสิบเขาก็มาซื้อเราร้อยห้าบาทเขาไม่ชมเราไหมเขาบอกผิวสวยดีลูกใหญ่วสวยลูกใหญ่หได้น้ำหนักต่อลูกเป็นไงครับก็สามโลขึ้นมันจะเท่ากันกับทุกลูกไหมครับสามโลก็มันอาจจะมีต่ำกว่าบางแต่ก็สวนน้อยใช่ครับสวนน้อยมันจะติดปัญหาเรื่องใบองค์ใบอ่อนเล้ยแต่ก็ได้ตัวนี้ช่วยฉีดเล่งใบอ่อนแก้ไว้ตอนช่วงใบอ่อนใช้ไงคะก็ใช้ปกติครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งชุดต่อน้ำพันลิตรใช้เราเล ยิงในช่วงใบอ่อนน่ะจีดไปฮะแก่ไวทำให้ใบอ่อนกางไวขึ้นคนวิกฤตได้อยากใช้เปิดใจลองใช้ดูครับครั้งแรกอาจจะไม่ค่อยได้เห็นผลถ้าใช้ต่อเนื่องกันประจาแล้วจะรู้อย่างคุณเรนใบเป็นไม่กวาดเนี่ยมันตอบโจทย์ได้ดีจีตทั้งใบแล้วก็จีตลง,ลงโคนล,ลงดินน่ะมันจะทําให้ใบใบฟื้นตัวได้เร็วต้นฟื้นตัวได้เร็วลองเปิดใจดูครับที่สําคัญคือต้องต่อเนื่องครับ พี่ตุ้งใช้ต่อเนื่องมาถึงเป็นระยะเวลา5ปีใช่ครับเพราะว่ามันใช้แค่ชุดเดียวก็มีบวกหลบแมลงอะไรไปในตัวอย,อย่างฮอร์โมอนจับใบมันจะเป็นต้ใไ้ครับมันก็อาจจะมีเสริมบ้างนิดนหน่อยหน่อยเป็นบางช่วงแต่ตัวนี้แต่ตัวนี้จะขาดไม่ได้ตัวนี้จะเป็นตัวหลักทางดินเหรอครับทางดินก็ปุ๋ยธรรมดาตัวไปตามสูตรแล้วแต่ทุกช่วงเวลาแต่จะฉีดทางใบทางท้งลูกตัวนี้ตลอดรู้สึกว่าเขาไม่ได้ทําสารด้วยนะเนี่ย ไม่ได้ทำสารมาสามปีอะอ๋อธรรมชาติธรรมชาติตอนนี้ในการเปิดตาดอกเปิดตาดอกก็อาจจะมีบวกยาเปิดตาดอกด้วยโดยผสมอันนี้เข้าไปบางทีบางทีก็ลองลองแบ่งซนบางงวดก่อไม่ได้ใช้ยาเปิดตาดอกใช้อันนี้เลยแล้วออกไหมอะนั่นแหละแต่อใส่ตาดอกกับไม่ใส่มันยังไงครับออกเหมือนกันของอะไรเราไม่ลองเราจะรู้ต้องทดลองจนมั่นใจถูกไหมครับใช่ครับอีกกแป้งก็ไม่ได้ใช่เลยอีกแป้งก็ไม่ได้กินสาร เปอจะลุกใหญ่กว่านี้อีกนี่แปลงีิปะน้องเคยเข้าไป้แปลงนั้นเป็นไงบ้างสวยสวยคือไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลยไม่ใช้เขาใช้ตัวนี้อะอย่างเดียวใช่อ่เลยถ้าพ่นบ่อยๆก็ไม่เปลืองน้ลองลองลองแยกดูนะลองแยกดูทดลองด้วยการแยกสวนเลยใช่ตันนู้นกี่ไร่ครับแปดสิบก็ไร่ได้ยินมาว่าป้ายแดงอ๋อออกรถใหม่ออกรถใหม่ครับหมายความว่าปีนี้เราออกรถใหม่ครับเรียกว่าเงินสดเลย ม่ดาวดาวมาไม่ดาวกผ่อนล่วงหน้าเลยผ่อนล่วงหน้าเลยครับเพราะเราเคดีที่เห็นเนี่ยเราก็เดินดูเมื่อกี้เราเดินดูเราเห็นว่าเออก็ดกอยู่นะคะแต่นี้คาดว่าปีเนี้ยประมาณเท่าไหร่เกือบเกือบห้าล้านถึงห้าล้านเนี่ยหลักหลักห้าสองสองแปลงลงมกันปีนี้เจอภัยธรรมชาติบ้างหรือยังตอนนี้ก็มีนิดหน่อยครับแล้วมีผลกระทบอะไรบ้างปะคะฉีกไปประมาณสามสี่ลูกได้ครับอ๋อสามสี่ลูกไม่เป็นไรถ้าเราเสียงอยู่ขนาดเนี้ยมันจะมีเสียงกัน มีจุดประทัดมีอะไรต่างๆจุดประทัดไล่ลมไล่ลมใช่ไหมครับเป็นธรรมชาติแถบนี้ก็จะจุดกันอย่างเงี้ยเมื่อความมั่นใจของพี่ตุ้งขนาดนี้นะครับได้บอกพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศโดยเฉพาะผู้ปลูกทุเรียนและที่สําคัญครับเขาสามารถเพิ่มผลผลิตได้แต่ละปีละปีนั่นคือความมั่นใจที่สําคัญท่านอย่าลืมนะครับใช้อย่างต่อเนื่องและที่สําคัญเมื่อใช้ต่อเนื่องแล้วมันจะลดต้นทุนได้ ก็ไม่ต pues huh ้องเชื si no? claro. en acies, e ่อเราไม่ต de ้องเชื่อเราทั้งสี emet, ่เลยนะคะเพราะว่าให้ต้นไม้เป็นคนตอบดีกว่าลองใช้ค่ะแล้วก็ให้ต้นไม้เป็นคนบอกเองว่าดีหรือไม่ดีอย่างไรนะคะครับเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ตุ้งครับขอบคุะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะที่ได้ให้ความรู้และเป็นพลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนทั่วประเทศครับว่าคู่หูมหัศจรรย์นั้นช่วยท่านได้จริงๆที่สําคัญเมื่อช่วยแล้ว ่านอย่าลืมบอกต่อนะครับวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรย่งยืนและหญิงเกษตรนะครับมาเยี่ยมสวนที่นี่ต้องขออนุญาตลาไปก่อนเพื่อจะไปติดตามผลและนํามาบอกว่าใครใช้แล้วเกิดผลอย่างไรกับคูค่หูปเกษรจสนทร์วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับโวพันใช้แล้วด<า>ีใช้แล้วรวยช่วยปดดี